องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระอรหันต์แห่งวัดป่าบ้านตาด ได้แสดงอภินิหารเนรมิตมือยักษ์ จับเฮลิคอปเตอร์พลิกทั้งลำ เพื่อช่วยชีวิตเจ้าฟ้าหญิงและพระราชินี เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ เมื่อหลายปีมาแล้ว จากคำบอกเล่า ของพระอาจารย์สุราน ปภัสโร ศิษย์อุปถากของหลวงตามหาบัว ว่าหลายปีมาแล้ว จำพ.ศ.ไม่ได้ ซึ่งในช่วงสายๆของวันหนึ่ง องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ได้สั่งให้พระอาจารย์สุราน ปภัสโร และพระอีกสองสามรูป เอาของในห้องคลังขึ้นรถ เพื่อจะเอาไปแจกที่โรงพยาบาล ในอำเภอคำตะกล้า ของจังหวัดสกลนคร ช่วงนั้นก็เป็นฤดูหนาวพอดี เมื่อขนของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระท่านก็เปิดประตูหน้าวัดให้ แล้วรถของหลวงตามหาบัวก็แล่นออกไป พระอาจารย์สุราน และพระอีกสองสามรูป ท่านก็ยังไม่แยกย้ายกลับกุฏิ เพราะมัวผึ่งแดดกันอยู่ รถของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว วิ่งไปประมาณ 15-20 นาทีนี่แหละ พระอาจารย์สุราน และพระที่กำลังยืนผึ่งแดดกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงรถพ่อแม่ครูอาจารย์ วิ่งกลับมาที่วัด ได้ยินเสียงรถวิ่งดังมาแต่ไกลเลย จำได้ว่าเสียงนี้ เป็นเสียงรถของหลวงตามหาบัวอย่างแน่นอน ก็เลยรีบไปเปิดประตูหน้าวัดให้ องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ท่านได้รีบลงจากรถ แล้วเดินจำอ้าวเข้ากุฏิ ปิดประตูเงียบสนิท พระอาจารย์สุรานกับหมู่พระ ได้เห็นเหตุการณ์นี้เข้า ต่างก็แปลกใจว่า องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ทำไมถึงตีรถกลับมา และรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบเช่นนี้ วันนี้น่าจะมีเรื่องใหญ่แน่นอน เพราะอาการแบบนี้ไม่เคยเป็นกับองค์หลวงตามหาบัว แต่จะเป็นเรื่องแบบไหนนั้น ก็สุดแท้แต่จะคาดเดาได้ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาบัว ท่านขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบอยู่นานมาก กว่าท่านจะออกมาก็เลยเที่ยงวันไปแล้ว ทีนี้ในช่วงเที่ยงวัน พระอาจารย์สุลานและพระในวัดก็ได้ทราบข่าวว่า เฮลิคอปเตอร์ ที่ฟ้าหญิงและพระราชินีทรงประทับนั่ง เกิดอุบัติเหตุ ตกที่สุราษฎร์ธานี สักพักหนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกหลายท่าน ก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าบ้านตาด เอาช่อดอกไม้ มาถวายพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตามหาบัว ส่วนสาเหตุที่นำช่อดอกไม้มาถวายนั้น เพราะเป็นคำสั่งของฟ้าหญิงและพระราชินี พระองค์ท่านรับสั่งให้นำช่อดอกไม้ นำมากราบขอบพระคุณหลวงตา ตอนนี้พระองค์ท่านติดภารกิจอยู่ พระองค์จะตามมากราบด้วยพระองค์เองในภายหลัง พอถึงวันรุ่งขึ้น ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ก็เสด็จมากราบองค์หลวงตามหาบัวจริงๆ พระองค์ทรงเล่าให้พ่อแม่ครูอาจารย์ฟัง ด้วยความตื่นเต้นไม่หายว่า หอที่พระองค์และพระราชินีนั่งนั้น เกิดอุบัติเหตุ พลิกลำอยู่บนอากาศ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะกระแสลมข้างบนแรงมาก กระแสลมมาแบบกระทันหัน ตั้งตัวแทบไม่ทัน ในวินาทีที่หน้าซิวหน้าขวัญนั้น ว่าฮอจะดิ่งตกโมงพระสุธาอยู่นั้น ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ได้เอามือกำล็อกเก็ตของหลวงตามหาบัว ซึ่งพระองค์ห้อยคออยู่เป็นประจำ พร้อมกับตะโกนดังลั่นว่า ท่านพ่อช่วยลูกด้วย ฟ้าหญิง มักจะเรียกหลวงตามหาบัวว่าท่านพ่อเสมอ เพราะพระองค์ฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของหลวงตาแล้วนั่นเอง และพระองค์จะใช้คำว่าลูก แทนสรรพนามพระองค์อยู่เป็นประจำเช่นกัน ในเสี้ยววินาทีที่พระองค์จับล็อกเก็ตตะโกนลั่นว่า ท่านพ่อช่วยลูกด้วยอยู่นั้น พระองค์ทรงเล่าให้หลวงตามหาบัวฟังว่า พระองค์ทรงเห็นผ้าจีวร และมือขนาดใหญ่ เคลื่อนมาจับเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งกำลังห้อยหัวดิ่งพระสุธาอยู่นั้น พลิกกลับทั้งลำ พร้อมกับนำมาวางไว้บนพื้นอย่างปลอดภัย ผ้าจีวรและมือขนาดใหญ่นั้น คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเท่านั้น ที่เข้ามาช่วยพระองค์อย่างทันท่วงที ส่วนฮออีกลำหนึ่ง ที่มีผู้ติดตามเสด็จไปครั้งนั้น ได้ดิ่งโมงลงพระสุธาตายกันทั้งลำ พระองค์ทรงเล่าให้องค์หลวงตามหาบัวฟังอย่างตื่นเต้น และอัศจรรย์ใจ พระองค์บอกว่าเสด็จแม่นี่เหงื่อไหลไคลท่วมตัวเลย ทรงอกสั่นไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝ่ายองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเล่า ก็ตั้งใจฟังแบบไม่ค้านและไม่รับแต่ประการใด พระอาจารย์สุลานท่านได้ยินฟ้าหญิงเล่าถวายเต็มสองหูของท่าน ซึ่งมันก็มาตรงกับองค์หลวงตามหาบัว ที่ท่านตีรถกลับและรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบนั่นแหละ จริงๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ ถามว่าหลวงตามหาบัว ท่านตีรถกลับมาทำไม และทำไมจึงรีบขึ้นกุฏิปิดประตูเงียบเช่นนี้ ก็ขอเฉลยให้ฟังเลยว่า ในขณะที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านนั่งรถจะไปคำตะกล้าอยู่นั้น ท่านได้ยังทราบด้วยญาณวิถีของท่านว่า จะมีเหตุเกิดขึ้นกับหอพระที่นั่ง ของฟ้าหญิงและพระราชินี ท่านจึงต้องรีบตีรถกลับ เพื่อจะมาทำพิธีช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ซึ่งการจะช่วยเหลือนั้นลำพังอิทธิฤทธิ์อย่างเดียว ย่อมสามารถช่วยเหลือได้อย่างง่ายดาย แต่ที่มันยากกว่านั้น มันเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรและวิบากกรรมของฟ้าหญิงและพระราชินี ดังนั้นองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านจึงต้องใช้เวลาในการเจรจาต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรและหาวิธีบรรเทาวิบากกรรมของฟ้าหญิงและพระราชินี จนทั้งสองพระองค์อยู่รอดปลอดภัย